ถ้ามีคำพูดไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วย วันนี้ผมจะมาแนะนำอนิเมะแนวพระเอกเทพบางเรื่องนี่เทพระดับพระเจ้าเลย หนึ่ง. The Misfit of Demon King Academy พระเอก อานอส วาลดิโกต เรื่องนี้คือบทเรียนของการเทพเกินไปจนน่าหมั่นไส้อย่างแท้จริงครับ อานอส วาลดิโกต อดีตจอมมารผู้แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่เบื่อหน่ายสงคราม และตัดสินใจสละชีพเพื่อเกิดใหม่ในอีก สองพัน ปีข้างหน้า หวังจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่ปรากฏว่าในยุคใหม่ พลังของเขาถูกเข้าใจผิด และถูกมองว่าผู้ไม่เหมาะสมในโรงเรียนจอมมารที่เขาสร้างขึ้นมาเองแหละครับ จุดที่ทำให้อานอสเทพแบบเหนือชั้นคือพลังที่ไร้ขีดจำกัด และทักษะที่เหนือความเข้าใจของคนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการใช้คาถาย้อนเวลาเพื่อฟื้นคืนชีพคนที่ตายไปแล้วอย่างง่ายดาย การทำลายล้างเวทมนต์ระดับสูงด้วยการขยิบตา หรือแม้แต่การต่อยกำแพงจนจักรวาลสั่นสะเทือนขอครับ ความฮาและความน่าสนใจของเรื่องนี้คือการที่อานอสต้องพยายามแสดงพลังเพื่อให้คนอื่นเชื่อในตัวตนที่แท้จริงของเขา ทั้งๆที่พลังของเขามันเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้เลยครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบพระเอกที่เก่งกาจแบบไม่ต้องพยายาม แถมยังแฝงมุกตลกน่ารักน่ารักเข้ามาอีกอย่างต่อเนื่อง สอง. Overlord พระเอกไอซ์อูนโกน โมมันกะ ลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นมาในโลกแฟนตาซีในร่างของตัวละครที่เล่นเกมออนไลน์ไว้ แถมยังเป็นตัวละครที่ทรงพลังที่สุดในเกมนั้นด้วย อย่างไอซ์อูนโกน จอมเวทโครงกระดูกที่แข็งแกร่งจนไม่มีใครเทียบได้ เรื่องนี้คือการผจญภัยของโมมนกะ ผู้เล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ จี ชื่อดังที่ติดอยู่ในเกม เอ็กซ์ วาย จี จี อาร์ ดี เอส ไอ แอล ในฐานะผู้นำของนาซาริก มหาวงกตใต้ดินที่เต็มไปด้วย เอ็น พี ซี สุดแกร่งที่ตอนนี้มีชีวิตขึ้นมาจริงๆเหรอครับ ไอซ์ไม่ได้มีแค่พลังเวทที่ทำลายล้างสูง แต่ยังเป็นนักวางแผนและนักยุทธศาสตร์ที่เฉลียวฉลาดสุดๆ เขาใช้สติปัญญาและไหวพริบในการควบคุมกองกำลังมหาศาล วางแผนการยึดครองโลกอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และจัดการกับศัตรูที่เข้ามาท้าทายได้อย่างเลือดเย็นและเด็ดขาด ความเท่ของไอซ์คือการผสมผสานระหว่างพลังเวทอันน่าเกรงขามกับสมองอันชาญฉลาด ที่ทำให้เขากลายเป็นจอมมารที่แท้จริงในโลกนั้นอย่างสมบูรณ์แบบแหละครับ ใครที่ชอบพระเอกสาย dark dark ที่ใช้พลังและสมองในการครองโลกต้องไม่พลาดเลยครับ สาม. About Time I Got Reincarnated as a Slime เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะ พระเอก ริมูรุเทมเพส ใครจะคิดว่าสไลม์ตัวเล็กๆ ที่ดูไร้พิษไร้ภัยจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลกแฟนตาซีได้ เรื่องราวของซาโตรุมิคามิ พนักงานบริษัทธรรมดาที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และตื่นขึ้นมาในร่างของสลามในโลกมิติใหม่ แต่ด้วยความสามารถพิเศษอย่างนักล่าหรือ Predator ที่ทำให้เขาสามารถกลืนกินสิ่งต่างๆ และดูดซับความสามารถเหล่านั้นมาเป็นของตัวเองได้ทำให้เขาค่อยๆ วิวัฒนาการและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ริมูรุมีความสามารถในการปรับตัวและวิวัฒนาการที่ไร้ขีดจำกัด เขากลืนกินมังกรจอมพายุ สปิริต อสูร และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพื่อเพิ่มพูนพลังและทักษะ สร้างอาณาจักรของมอนสเตอร์ และกลายเป็นผู้ปกครองที่ฉลาดและแข็งแกร่งที่ได้รับการยอมรับทั้งจากมอนสเตอร์และมนุษย์ครับ จุดเด่นคือการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของริมูรุ และความสามารถในการสร้างสัมพันธไมตรีกับเผ่าพันธุ์ต่างๆ จนกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในโลกใหม่เลยครับ J Magic High School พระเอก ชิบะทัตสึยะ ในโลกที่เวทมนต์กลายเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทัตสึยะชิบะเข้าเรียนในโรงเรียนเวท ชิน วอลฟอร์ด เรื่องราวของชายหนุ่มจากญี่ปุ่นที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และได้มาเกิดใหม่ในโลกแฟนตาซีในฐานะชิน หลานบุญธรรมของจอมปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ และจอมเวทหญิงผู้เก่งกาจโดยความรู้จากโลกเดิมผนวกกับการได้รับการสอนเวทมนต์โดยตรงจากปราชญ์ทำให้ชินกลายเป็นผู้ใช้เวทมนต์ที่มีพลังทำลายล้างมหาศาลตั้งแต่ยังเด็กแล้วครับ ชินคือตัวอย่างของพระเอกที่เก่งกาจแบบไม่ต้องพยายามมากนัก เพราะเขาได้รับการปลูกฝังความรู้และพลังมาตั้งแต่เริ่มต้น เขาสามารถใช้เวทมนต์ระดับหายนะได้อย่างง่ายดาย สร้างสรรค์เวทมนต์ใหม่ๆ และเอาชนะศัตรูได้อย่างรวดเร็ว ความน่าสนใจของเรื่องนี้คือการที่ชินพยายามใช้ชีวิตในโลกใหม่ โดยความรู้และพลังที่ตนเองมี พร้อมกับการสร้างสัมพันธไมตรีกับเพื่อนๆในโรงเรียนเวทมนต์ ใครที่ชอบพระเอกสายเกิดมาก็เทพเลย ต้องชอบเรื่องนี้แน่นอนล่ะครับ สิบ Mob Psycho หนึ่งร้อย พระเอก ชิเงโอะ คางิยามะ ม็อบ ม็อบอาจจะดูเป็นแค่เด็กหนุ่มมปลายธรรมดาธรรมดาที่ไม่โดดเด่นอะไรเลยในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน กีฬา หรือแม้แต่การเข้าสังคม แต่ภายใต้รูปลักษณ์ที่จืดจางนั้น เขาซ่อนพลังจิตที่มหาศาลเอาไว้ พลังที่สามารถทำลายเมืองทั้งเมืองได้ หากเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ความเทพของม็อบคือพลังจิตที่ไร้ขีดจำกัด แต่เขาพยายามที่จะไม่ใช้มัน เพราะเขารู้ดีว่าพลังนี้เป็นอันตรายต่อคนรอบข้างและตัวเขาเอง เขาจึงพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ และใช้ชีวิตให้ธรรมดาที่สุดเท่าที่จะทำได้แหละครับ ความน่าสนใจของเรื่องนี้คือการเติบโตทางอารมณ์ของม็อบ การที่เขาต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังและใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อทำลายล้าง ฉากแอคชั่นพลังจิตในเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้อลังการและน่าตื่นเต้นมากเลยแหละครับ สิบเอ็ด Hellsing Ultimate พระเอก อาลูกาด อาลูกาดคือแวมไพร์อมตะผู้ทรงพลังและโหดเหี้ยมที่สุด ทำงานให้กับองค์กรเฮลซิง ที่มีหน้าที่ล่าและกำจัดสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่เป็นภัยต่อมนุษย์ เขาคืออาวุธลับของตระกูลเฮลซิง และเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ล่ะครับ อาลูกาดคือตัวอย่างของพระเอกที่เทพแบบสมบูรณ์แบบ เขามีพลังเหนือธรรมชาติที่ไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นความเร็วเหนือแสง พลังในการฟื้นตัวจากบาดแผลร้ายแรง การควบคุมเงา การกลายร่าง หรือแม้แต่การดูดซับวิญญาณของศัตรูเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเอง เขาสามารถยิงปืนขนาดใหญ่ได้อย่างแม่นยำ และต่อสู้กับกองทัพปีศาจหรือแวมไพร์นับพันได้อย่างไม่สะทกสะท้าน ความโหด ดิบ เถื่อน และความเท่แบบไร้ที่ติของอาลูกาดทำให้เรื่องนี้เป็นหนึ่งในอนิเมะที่ต้องดูสำหรับคนที่ชอบพระเอกสาย dark dark ที่เก่งกาจแบบไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมาอธิบายเพิ่มเติมเลยแหละครับ